With the sun on it.
Yeah, with the sun and so white. ที่เห็นเป็นหมอกนะคะเพื่อนๆไอ้ที่สีขาวๆขึ้นนะอากาศเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะความดันอากาศมันเย็นในป่าแล้วก็ตอนนี้ตะวันแดดกำลังออกหมอกมันก็เลยฟุ้งอยู่เห็นไหมขาวๆนั่นนะคะ สวยมากเลยอะโอ้ beautiful. แวผู้ชายเห็นเห็ด
Look there, a bit.
ปาดปาดถ้าจะเทาแล้วแหละ ดูเราล่ะ โอ้ no เทาเทาจริง ๆ ไม่เอา โอนโอน too old นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่งอันนี้ชาติบ่เทาอันนี้ นี่ได้ไหมเหมือนจะได้ โอ้โอโซฮะเถ่าไปแล้วหนึ่งสองสามสามดอกค่ะ
Oh, not good.
เห็ดพิษขึ้นแล้ว ถ้าเห็ดพิษขึ้นแสดงว่าอันนี้ เห็ดใกล้หมดแล้ว ถ้าเห็ดตัวนี้ขึ้น ตัวนั้นพิษนะคะ สามดอก ขอดูดอกนี้ก่อน ดอกแรกได้เปล่าเพราะว่าเหมือนมันจะไอ้นี่เลย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งดอก สองดอก โอ้ย งามเด้อ อันนี้งาม นี่อีกดอกนึงอุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งป้าสามดอกก็ดงเดียวสี่ดอกด้วยพี่น้องเนี่ยเออมีรอยคนมาเอาแล้วเนี่ยนะขนาดมีรอยคนมาหาแล้วนั่นน่ะนี่อีกดอกหนึ่งนี่อีกดอกหนึ่งอ่ะนี่ โอ้ยรอย โอ้ตั้งห้าดอกนะเนี่ย เนี่ย รอยสัตว์มากินแน่เลย โอ้ยงาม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 นี่เสียดายนี่ นี่อีก เนี่ยสงสัยรอยสัตว์ป่ามันมาเดินเตะ นี่ค่ะ สี่ดอกตรงนี้ นี่สี่ดอก ตัดขาก่อนนะคะ เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าดอกได้สองดอกพี่น้องเอ้ยแก่หมดมาไม่ทัน สามดอกได้สองดอก ดอกหนึ่งทากกิน เอาให้ทากไป อยู่นี่นะลูก เจอดงคันตาเรลค่ะเพื่อนๆ นี่ นู่นกำลังขึ้น ลงมาทางนี้อีก นู่น ไปถึงนู่นเต็มเลย โอ้ ดงกันตาเรลค่ะ เก็บสิคะ รออะไร ดอกสวยด้วย ดู ดอกยังงาม โอ้ ดอกสวย เราจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆ นะ แต่ดอกเล็กวันหลัง พรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยมาใหม่ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เลย นี่ค่ะ กันตาเรล คิดว่าปีที่แล้วไปเยี่ยมไม่เจอ ปีนี้โชคดี พอดีมุดมาในป่าสนไง แล้วมาเจอมันขึ้นก็เลยลองเดินดู โอ้โห มันก็มาเป็นทาง นี่ เก็บต่อไม่รอแล้วค่ะ เพื่อนเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม ปาด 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 ดอกเดียวจึ่งขึงไหม โอ้โห นางงาม โอ้ ทาก อันนี้ไปครึ่งหนึ่ง ทำเห็ดค่ะ นี่ ไปหาได้มา หาได้มาก็มาทำ ได้แต่ดอก โอ้ย ได้แต่ดอกงามๆ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ทำไอ้นี่เลย ทำเข้าฟรีซเลย เราไม่ล้างนะ เราจะไอ้นี่ ได้มาแล้วก็มานั่งตัดนั่งแต่งเขาหน่อย สวยไหมจ้า วันนี้ปากซีดนะคะ ไม่ได้ทาปาก โอ๊ย หนอน หนอน เป็นหนอน ได้แค่นี้ เห็นไหม มันเป็นหนอน โอ้ มันเป็นหนอน ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ได้แต่อันนี้รังผึ้ง ได้แต่อันนี้ อันนี้ไม่ได้ ได้แต่รังผึ้ง แต่อันนี้สิ ดูสิ ขาวอวบ ตุ๊ปุ๊ ตุ๊ปุ๊ อันนี้มาลุ้นกัน มาลุ้นกันว่าจะมีหนอนไหม ที่แน่ๆ นี่เห็นทากติดมา ขนาดปัดที่ตะไอที่ไอ้นี่แล้วนะ ที่ป่าแล้วนะ แหม ยังติดมาอีกนะ ทากเอ้ยทาก ปวดหลัง พากันไปเดินไปกับแฟนไปตอน 10 โมง ไปถึงป่าก็ 11 โมง ขับรถไปชั่วโมงหนึ่ง บ่าย 2 ก็กลับ เดินแป๊บเดียว โอ้ อันนี้สวยเด้อ งามนะ เลาะขาก็ขาออกนะ เนี่ย เลาะออก ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะ ผู้ชายเขาทำสวน เขาตัดหญ้าอยู่ข้างนอก เห็นปะ เสียงมันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ ผู้ชายทำสวนอยู่ เราก็นั่งไอ้นี่ เรามานั่งไอ้ตากแดดทำเห็ด ผักดูสิ โห ไม่มีหนอนเลย ไม่มีหนอนเลยจ้า สวยงาม สวยงามมากมาย โอ้โห ไม่มีหนอนเลยจ้า ไม่มีหนอนเลยจ้า เลิศ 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 เนี่ยจะเต็มแล้วจะเต็มบักแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไปแย่งมากับไอ้นี่ ไปแย่งกระทากมา มันยังแน่นอยู่ไง เราก็เลยเอานี่แล้วเราก็มาแต่ง เราแต่งมันก็ได้อยู่นะ พูดถึง ดูดิ ปาดขาแน่นแอกเลย นะมันก็ได้อยู่นะ นี่ได้ ดูก่อนมันมีหนอนหรือเปล่า โอ้ ไม่มีหนอนด้วยครับ ไม่มีหนอนด้วยครับ แน่นตึ๊ดครับ แน่นแน่นแน่น แน่น ไม่มีหนอนเลย ใกล้เสร็จแล้ว ได้มาสองตะกร้านะ ทำไปหลายตะกร้านี่ นี่อีก นี่เหลืออยู่หน่อย จะเสร็จแล้ว ทำต่อไปจ้ะ อันนี้เกาลัดนะคะ แต่ว่าเกาลัดใหญ่มากเลย เนี่ย เกาลัด ถ้าเกาลัดใหญ่ๆอย่างนี้เราก็เอานะ แต่แบบเล็กๆก็ไม่เอา แต่อันนี้มันใหญ่ เราก็เลยเก็บมา กลับมาจากป่าก็นั่นแหละ เราก็มานั่งทำเห็ด แฟนก็ไปตัดหญ้าหลังบ้านอยู่นะ แต่กินข้าวทำอาหารเย็นกินข้าวเสร็จก็ไปเยี่ยมแม่ย่าต่อ ผ่านไป1 วัน เห็นไหม เนี่ย เกาลัดนะ พอเราทำขามันแล้วขามันขาวน่ากินจ้ะ แต่รังไม่น่าจะได้ เอารังมันออก เพราะรังมันดำ เห็นไหม พอเอารังออกน่ากินไหม น่ากินไหมล่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย หนอนเหนินไม่มีเลยนะจ๊ะ เราจะตัดแต่พอคำนะ มันเกิดใต้กระซอกรากต้นสน เราก็ไม่งัดมันนะ ทำเห็ดต่อไปจ้ะ ชอบเห็ดดอกนี้มากเลย ขายาวยาวดูนะ ขานางอย่างยาวเนี่ย ยาวมากเลยอะ แล้วก็แน่นด้วย แน่นด้วย ถ้าจะไม่มีหนอนอะดูดิ โอ้ ไม่มีหนอนจริงๆด้วย โอ้โห สวยมาก สวยโคตร สวยจริงๆ นางงาม นางงาม ดอกสุดท้าย เสร็จละ ดอกนี้รังผึ้งมันแก่ เรารังเอา เรารวงผึ้งมันเอาไว้แต่นี่ โอ้ เอาออกมาแล้วงามงาม ดู ขาวอวบเลย ปัดให้นี่หน่อย งามไหม งามไหมคะ ไหนลอยเป็นหนอนก็ทิ้งไป เลาะออก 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 เนี่ย โอ้โห โบะ โบะ ขาวจั๊วะ อื้อหือ ผ่ามาแล้วขาว ขาวมากเลย นี่ ดูเต็มบักแล้วนะ เต็มบักแล้ว ดอกสุดท้าย แล้วเราก็จะไปล้าง ล้างน้ำหนึ่ง ล้างแบบไม่แช่นะ ล้างผ่านน้ำไอ้นี่น้ำหนึ่ง แล้วก็เอาแพ็คเข้าตู้แข็ง แล้วเราก็ได้เห็ดไอ้นี่มาด้วยนะ เนี่ย ไอ้กันเตเรลอะ เนี่ย ได้มา ว่าจะทำไข่เจียว เดี๋ยวจะไว้ทำกับข้าว กันเตเรล เสร็จแล้ว จะไปล้างเห็ดก่อนนะจ๊ะ นี่นะคะ ทำเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะล้าง ล้างแบบไม่แช่น้ำนะ เราจะล้างแบบนี้ แล้วก็เอาขึ้นเลย เนี่ย เราจะล้างแบบนี้ ให้เหมือนแบบให้มันพวกเศษหญ้า เศษใบไม้ที่มันติดเห็ดน่ะออก แล้วเราก็จะใส่ไอ้นี่ผึ่งให้มันแห้ง แล้วก็เอาเข้าตู้แข็ง เอาแพ็คเข้าตู้แข็ง เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ซึ้งเนี่ย เพราะว่าถ้านี่เห็ดเนี้ยมันดูดน้ำไง เราก็จะล้าง เพราะเราไอ้นี่ เนี่ย เห็นไหมพอล้างออกมาแล้วมันก็น่ากินนะคะเนี่ย ขาวก็จั๊วะสะอาดสะอาด เราจะผึ่งทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ให้มันแห้งสะเด็ดน้ำหน่อยสะเด็ดน้ำกว่านี้หน่อยแล้วเราก็จะเอาแพ็คซีดเข้าตู้แข็ง เนี่ยจ้ะ เสร็จ มา น่ากินไหม เนี่ย เอาไหมคะ เนี่ยถ้าเอาแล้วพี่อันนี้ให้